สวัสดีครับเพื่อนๆในที่สุดเนี่ยทางรัฐบาลไทยก็ตัดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับจุดที่เรียกว่าชเวโกโกโกหรือว่าเมืองเมียวดีนะครับ ส่วนเขาจะซื้อไฟจากที่ไหนจากใครก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ย ก็คือ จะบอกว่าไทยเราไม่สนับสนุนก็ได้ หรือไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ <coughs> กว่าจะตัดได้เนี่ยต้องยอมรับนะ คือทุกคนคิดเหมือนผมไหม ถ้าจีนไม่มาจีนไม่สั่งเนี่ย คงไม่ได้ตัด นะครับ ประเทศเราขับเคลื่อนด้วยอะไรกันแน่เนี่ยนะครับ ต้องให้จีนมาขับเคลื่อนประเทศแทนเราเลย นะ ก็แต่ทีนี้เนี่ยผมจะบอกว่า ตัดไฟแล้วเนี่ย คุณเพื่อนๆคิดว่าทุกคนนะครับ คิดว่าแก๊ง call center เนี่ยมันจะลดลงไหมการหลอกลวงมันจะลดลงไหม นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงว่ามันจะลดลงไหมนะครับ แต่ผมจะบอกว่า ตัดไฟเนี่ยนะครับ ยังไงคนไทยก็ถูกหลอก ตัดไฟยังไงโอกาสที่ พวกนี้มันจะสูญหายไปเนี่ยมันยากนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย นอกจากรัฐบาลจะตัดไฟแล้วเนี่ย คุณต้องตัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับว่าที่แก๊ง call center พวกนี้มันมาหลอกได้เนี่ยนะครับ มันเกิดจากเจ้าหน้าที่ไทยนะครับ บางคนนะบางคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว มีรับเงินมีอะไรพวกนี้นะครับ ขายข้อมูลให้แก๊งพวกนี้นะครับ นอกจากรัฐบาลไทยจะตัดไฟแล้วเนี่ย ตัดนะครับ คุณต้องตัดคนชั่ว นะครับ คือตัดไฟเนี่ยต่อให้ตัดสัก10 ครั้งเนี่ยนะตัดไม่ว่าจะตัดที่ไหนก็ตามเนี่ย ที่รู้ว่ามีแก๊งพวกนี้เนี่ย ที่ใช้ไฟฟ้าของประเทศเรานะครับ ถ้าคุณไม่ตัดคนชั่วออกจากวงการราชการ ผู้มีอำนาจมีอิทธิพลที่ รับส่วยรับเงินเนี่ยนะครับ แก๊งพวกนี้มันไม่หมดหรอกมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นแล้วเนี่ย ตัดไฟ แล้วจะต้องตัดคนชั่วออกจาก วงการราชการด้วย มันถึงจะปราบได้ จบสิ้นนะครับ ที่สำคัญเนี่ย ก่อนจากกันเนี่ยผมจะบอก คำพูดของอดีตประธานาธิบดีของจีนคนคนหนึ่ง คือจีนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนนะ และเป็นมหาอำนาจได้เนี่ยเพราะว่าเขา เข้มงวดมากเรื่องทุจริตเนี่ยเขาปราบปรามนะครับ โทษถึงปหเลยนะปหชีวิตเนี่ยนะครับ ถ้า มีการคอร์รัปชันทุจริตเนี่ยจีนไม่เอาไว้ มันมีคำพูดของอดีตประธานาธิบดีของจีนคือท่านเติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย ตอนที่ท่านเป็นประธานาธิบดีเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยมาขอให้ท่านเนี่ยหาตำแหน่งดีๆให้ เพราะตอนที่ท่านเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยยังลำบากนะครับ ยังมีเพื่อนคนนี้คอยช่วยเหลือนะคอยช่วยเหลือคอยอะไรจนท่านก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดี เพื่อนคนนี้ก็มาขอตำแหน่งใหญ่โต ซึ่งก็เกี่ยวกับการบริหารประเทศเนี่ยท่านเติ้งตอบว่าไงไหมครับ ท่านเติ้งบอกว่า อย่าตอบแทนบุญคุณด้วยผลประโยชน์ของชาติ ผมสะดุดกับคำนี้มากเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนคิดว่ายังไงครับไอ้คำพูดของประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย ที่ท่านบอกว่า อย่าตอบแทนบุญคุณด้วยผลประโยชน์ของชาติ คุณคิดว่าไงครับ ส่วนนี้หรือเปล่าที่ทำให้ประเทศจีน เจริญ และส่วนนี้หรือเปล่า ที่ นักการเมืองไทย นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารองค์กรหน่วยงานภาครัฐอะไรเนี่ยไม่ได้เก็บคำคำนี้มาใช้ อย่างนี้หรือเปล่าทำให้ประเทศเราเนี่ย ทุกวันนี้ มัน พัฒนาไม่เต็มที่เหมือนถอยหลังเข้าคลอง ย้ำนะครับก่อนจากกัน คำพูดของท่านอดีตประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าตอบแทนบุญคุณ ด้วยผลประโยชน์ของชาติ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงครับกับประโยคนี้ดีครับผม